สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนทุกคนเข้าสู่ช่องของนาทีชาแนลกันด้วยนะครับผม วันนี้เรามาในเรื่องดราม่าของยูทูบเบอร์โนหนึ่งของประเทศไทยไก่สไลเดอร์กับสไปร์ SPD นะ ความรักถึงขั้นที่ต้องเลิกกันแล้วนะครับผมเพราะว่าคบกันมา เจ็ด ปี แต่ตอนนี้รู้สึกว่าทัวร์เนี่ยกำลังจะไปลงที่สไปร์ SPD หนักมาก จุดเริ่มต้นจากการเป็นดราม่าคุณนิกกี้ณฉัตรกับสไปร์ SPD ก็ได้มา collab กัน คุณนิกกี้ณฉัตรได้ถามกับสไปร์ SPD ว่าทำไมแต่ก่อนเก๋ไก๋ไม่ได้ลงแบบลุคเซ็กซี่เลย ไปก็เลยบอกกับนิกกี้ว่าเออผมเป็นคนไม่ให้ลงเพราะว่าแบบหวง หลังจากนั้นนิกกี้ก็ได้ถามต่อว่า แต่ตอนนี้เริ่มลงแล้วสไปร์ SPD ก็เลยบอกว่า ก็เก๋ไก๋อะอยากให้ มีผู้ชายอะเข้ามาหาอะไรประมาณนี้ หลังจากนั้นจุดเริ่มต้นก็คือตรงนี้ที่สไปซ์พูดคำนี้ออกมาว่าเก๋ไก๋อยากให้ผู้ชายเข้าหา สังคมมองว่าสไปซ์เนี่ยพูดไม่ให้เกียรติเก๋ไก๋เลิกกันไปแล้วพูดแบบจะพูดยังไงก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูในทวิตเตอร์กันเลยดีกว่านะครับผมว่าคนดุเดือดกันขนาดไหน
นี่ไม่ค่อยติดตามเก๋ไก๋ แทบไม่ค่อยดูด้วย แต่การที่ผู้ชายออกมาพูดแบบนี้คือจุด ๆ ๆ มาก ไม่ให้เกียรติผู้หญิง เลิกกันแล้วไม่จำเป็นต้องปากจุด ๆ ๆ ใส่เขาขนาดนี้มะ ที่มาบอกว่าเขาชอบโชว์ จะโชว์ไม่โชว์มันก็สิทธิ์ของเขา หวงก็ต้องมีขอบเขตไม่ใช่เอาตัวเองสบายใจ อีฮ่าฮ่าฮ่านิกกี้แม่งยังคิดได้มากกว่าไป แหมถามจริงพูดงี้แล้วกลับไปมองหน้าเก๋ไก๋ได้ปะ มองหน้ากันติดเหรอ สรุปได้ว่าเก๋ดัง ทีมงานก็ดังด้วย เพราะเก๋เองก็ช่วยโปรโมทเยอะมากๆ สุดท้ายทีมงานกับแฟนเก่าเขาเป็นเพื่อนกันอะนะ เขาเลยดูสนุกดูสุดกับทุกคลิปของเขา เก๋กลายเป็นตัวคนเดียวเริ่มเฟดตัวออกมา การที่เก๋ไก๋ใส่ชุดเซ็กซี่ก็ไม่ได้แปลว่าอยากให้ผู้ชายเข้ามาหานะคะ นี่คือความคิดของไปพูดมาได้ ในรายการแชร์โลมา คือไปบอกมีดารามาจีบเก๋ แต่กับนิกกี้ถามไปว่ามีคุยสาวบ้างหรือยัง แต่ไปทักไปก่อนแล้วบอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นอะไรกับเก๋ นี่คือความคิดต่างกัน ดูออกว่าใครอยากเลิก